อืมอร่อยสุดพลัง ว้าว สุดยอด ว้าว นี่เลย มิติใหม่ของการกินสุกี้หม่าล่าที่มีทั้งความอร่อยและความสนุกได้ในมื้อเดียว ทั้งปิ้งย่างและชาบูอุ้ยถูกใจสุดๆดีมาก ตอนนี้ไอด้าอยู่ในสวนสนุก และสวนสนุกของไอด้าเนี่ยต้องมีทั้งความอิ่มและความอร่อย เราอยู่ในร้าน MUMALA สุกี้หม่าล่าสายพานปิ้งย่างสูตรต้นตำรับจากเสฉวน น้ำจิ้มหลากหลายมาก รอต้อนรับเราอยู่ คือสามารถตักได้ตามใจชอบเลย เขาเป็นสูตรเสฉวนใช่ไหมที่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่พริกเสฉวนหม่าล่าลงไปหน่อย หรือถ้าใครชอบสูตรต้นตำรับเนี่ยก็สามารถมาหยิบตรงนี้ได้เลย ซึ่งคำว่ามู่เนี่ยแปลว่าไม้ ส่วนคำว่าหม่าล่าเนี่ยนอกจากจะแปลว่าเครื่องเทศจีนที่มีความเผ็ดชาแล้วยังแปลว่าม้าหมูได้ด้วย นี่ก็เลยเป็นชื่อที่มาของคำว่า MUMALA นั่นเอง ที่นี่เนี่ยทั้งอร่อยแล้วก็สนุก เพราะว่าเขามีความสนุกให้ถึง สอง รูปแบบนี้เลยไอ้ด้าก็เลยสั่งเป็นเตาปิ้งย่างมาด้วย ซึ่งเพิ่มแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นได้เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้เลย ทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบู และน้ำซุปนี่เขาก็มีให้เลือกเยอะถึง เจ็ด แบบ แต่ไอ้ด้าเนี่ยเลือกเป็นซุปหม่าล่ากับซุปกระดูกหมู ซุปหนึ่งซุปเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเป็น สอง ซุปเนี่ยก็จะเป็น หกสิบเก้า บาทเท่านั้น เป็นมะแบบเวลากินชาบูหรือปิ้งย่างเนี่ยสิ่งที่มันจะขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียม นี่เป็นสูตรที่ไอด้าปรุงเอง อืม อืม เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรดี เอ๊ะฉันจะกินชาบูหรือจะกินปิ้งย่างดีนะ มาที่นี่เลย เพราะว่าได้กินทั้งสองแบบเลย ทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบูในหนึ่งเดียว อะไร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 เพลินมากเลยอะไม่มีสมาธิในการกินเลย เพราะว่าแบบอาหารไหลออกมาแต่ละอย่างคือน่ากินมาก คือเราต้องเหลือบตลอด ทั้งเนื้อหมูซีฟู้ด เนื้อวัวนำเข้า และใครที่เป็นสายลูกชิ้นแบบไอด้าเนี่ยห้ามพลาดลูกชิ้นของที่ MUMALA เลย เพราะว่าลูกชิ้นของเขาเนี่ยทำเองโดยเชฟของ MUMALA รับรองความสดสะอาดแล้วก็อร่อยแน่นอน สายพานที่เป็นรถไฟเนี่ยก็จะเป็นหอยเชลล์โฮตาเตะกับกุ้งแม่น้ำ และอีกหนึ่งความพรีเมียมที่ MUMALA เขาจัดให้เราก็คือนี่เลย หมูดำ ซี พี คุโรบุตะที่มีทั้งในส่วนของ สาม ชั้นหมูดำ ซี พี คุโรบุตะและสันคอหมูดำ ซี พี คุโรบุตะที่มีทั้งความนุ่มความฉ่ำมากกว่าเนื้อหมูทั่วไป และก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อย อย่างเนี้ยที่ไอด้าทำอยู่ก็จะเป็นชาบู หรือจะเอามาปิ้งย่างก็อร่อยไม่แพ้กัน สามชั้นหมูดำ ซี พี คุโรบุตะซอสบาร์บีคิว หมูคือนุ่มมาก แล้วบวกกับความจุยซี่ของซอสบาร์บีคิวที่เขาแบบมีรสชาติที่กลมกล่อมแบบเข้ากันไปหมดเลยอะ ซีฟู้ดจัดเต็มนี่หอยเชลล์อบชีส และนี่เลยทีเด็ด เคยไปที่จีนเวลาเขาทำปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโรยพริกพวกนี้ไปด้วย ได้กินบาร์บีคิวที่มีความกลมกล่อมแล้วก็เพิ่มความเผ็ดของหม่าล่าไปด้วย บอกเลยว่าเป็นมื้อที่สนุกมากเลย ทั้งสนุกแล้วก็อร่อย ก็สามารถมากันได้ที่ MUMALA ที่ MBK ชั้น หก โซน B ที่หน้าทางเข้า Eatery เลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สาม ทุ่ม ที่ร้าน MUMALA หม่าล่ามาหมุน ห้ามพลาดนะ